ทีเดียว นี่ค่ะเป็นอันได้ค่ะแซ่บแล้วค่ะ ผักยุบหอม นั่งจิบกาแฟดำหน้าบ้าน ฟังเสียงนกชีวิตตอนเช้าๆก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ชมสวนหน้าบ้านไปนะคะเนาะ เสียงนกร้อง โอ้ย สบายหูจิบกาแฟไปเรื่อยๆ ดกดกมะเขือเทศค่ะเห็นไหม พานั่งจิบกาแฟหน้าบ้านดูสวนหน้าบ้านไปเนาะค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปแคนาดาละค่ะ ดูสวนหน้าบ้านไปจักหน่อยก่อนจะบ่ได้ดูหนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ จะไปฟอร์มแคนาดา โอ้ย ดกคักมะเขือเทศค่ะ มีแต่ลูกงามๆ เดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ดกมากค่ะเพื่อนๆ ปลูกเองกินเอง ดูเอง ชมเอง ภูมิใจนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นั่งจิบกาแฟไป เดินดูสวนหน้าบ้าน ก่อนจะเดินทางพรุ่งนี้เช้า สตรอเบอรี่ก็เริ่มสุกเรื่อยๆค่ะ ลูกดกเรื่อยๆนะคะ ออกลูกออกแพร่มาเรื่อยๆค่ะ ดกด้วยนะคะ เนี่ย ยิ่งรดน้ำยิ่งเก็บยิ่งออกเรื่อยๆเนาะค่ะ สตรอเบอรี่ก็ได้ เนี่ยกำลังงามเลย เนี่ยค่ะ ออกเรื่อยๆ ยิ่งสุดซอยเนี่ยค่ะ ยิ่งดกค่ะ ยิ่งดก ดก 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 อื้อหือ เห็นไหม ใส่ข้างให้กุหลาบค่ะ แม่บ้านใส่ข้างให้กุหลาบเมื่อคืนเนี่ย กุหลาบกำลังงามเลยค่ะ เนี่ยแม่บ้านตัดกิ่งมาชำนะคะ เอามาจากบ้านแม่ย่าค่ะ แม่บ้านเอามาตัดกิ่งแล้วก็ชำแล้วก็ขึ้นแบบงามเลยค่ะ แม่บะแม่ย่าเห็น แม่ย่าบอกว่าอุ้ยงามคักว่าซั่นกำลังใส่ข้างให้เพิ่นเนาะค่ะเนี่ย อืม สุดยอดเลย แม่บ้านปลูก สองต้นแม่บ้านเอามาซ้ำตั้งเยอะนะคะ แต่ว่าได้ ติดสองกอค่ะ ติดสองกอ มันติดหลายกิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่บ้านเอารวมกันแล้วก็ลงดินรวมกันประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนั่งจิบกาแฟเนี่ยได้อารมณ์ค่ะ เสียงนกร้อง ลมวอยๆเย็น เที่ยงๆบ่ายๆสายๆมาร้อนจัดค่ะ ปีนี้อากาศร้อนฝนบ่ค่อยตกค่ะ แอปเปิลก็ดกดก วันไหนว่าจะเอาพริกเกลือมานั่งจิ้มกินกับน้องกะลินยังทันได้ว่างเลยค่ะ ว่างแต่ว่าขี้เกียจค่ะ บรรยากาศเช้านี้โอ้ยดีค่ะ มาจอบ ลูกนกอีกเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้กำลังอินกับ จอบแอบดูลูกนกนะคะ ว่าการเตลิด การเจริญเติบโตของเพิ่นว่าไปถึงไหนเนาะค่ะ ให้แม่เพิ่นก็ดูดูนะคะ แต่แม่บ้านก็ชอบดูค่ะ นะ โตแล้วค่ะ โตแล้วเห็นไหม เริ่มจะบินได้แล้ว นั่นนะ โทษที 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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพาเข้าครัวทำอาหารเที่ยงค่ะ จะผัดกะเพรากุ้งนะคะ หุงข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาออกไปเก็บใบกะเพราฝรั่งนั่นก็คือเปซิลนั่นเองค่ะ เพราะว่าบ่มีใบกะเพราไทยเฮาเนาะค่ะ ก็ใส่ผักตัวนี้แทนก็แซ่บคือกันค่ะ ไปออกไปเก็บผักกะเพราฝรั่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ กะเพราฝรั่งของแม่บ้าน ก็คือเปซิลนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ เอาไปผัดแทนก็แซ่บคือกันค่ะแม่บ้านผัดประจำเนาะค่ะแม่บ้านก็จะตัดเลยค่ะ นะคะตัดเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะ ตัดเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขอตัดแป๊บเนาะค่ะนะ อืมได้เรียบร้อยกำมักใหญ่เลย มะเขือเทศ ปะเข้าไปผัดกะเพรากันเลยค่ะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะคะ อืม หอมๆค่ะ ได้มาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องผัดกะเพราฝรั่งเฮาได้ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวอาหารเที่ยงแซ่บๆนะคะ ผัดกะเพรากุ้งค่ะวันเนี้ย กะเพรากุ้งก็พี่ซิวฝรั่งนี่แหละค่ะ เอามาผัดแทนก็แซ่บคือกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กะเพรากุ้งนะคะ พริก พริก เยอะ ใส่ผักกะเพราฝรั่งเยอะ นี่ค่ะ เป็นอันได้ค่ะ แซ่บแล้วค่ะ ผักยุบหอม นี่ค่ะ เห็นไหม โอ้ย ไปนั่งกินน้ำกันมามาค่ะ อาหารเที่ยงแซ่บๆน้ำกัน อาหารจานด่วน นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เสิร์ฟให้แม่บ้าน นี่เสิร์ฟให้น้องนาริน น้องนารินเอาแต่กุ้งกับน้ำค่ะ ราดเขาค่ะ เผ็ดมากค่ะ รู้สึกว่าเผ็ดมากค่ะ ไม่รู้ว่าน้องจะกินได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ ไปสิ เผ็ด เผ็ดแซ่บ อืม ถูกใจเลยอาหารเที่ยงวันนี้ กะเพรากุ้ง นารินอิ่มแม่บ้านเติมรอบสองค่ะ น้องนารินอิ่มแม่บ้านเติมรอบสองนะคะ
Well,
จัดเต็ม ค่ะ
one bucket holds twenty cups of sand.
สมกับอยากกิน
How many do three buckets hold?
เฮ้ย เผ็ด
Yeah, that's not correct. That's you're off by a little bit. Tiny bit. Uh,
อื ม
so one bucket is count by twenties. Twenty. What's next? Abel. Count twenty. What's next?
Next. What is forty by twenties?
เผ็ด น้องณลินอิ่มแม่บ้านจัดเต็ม
Sixty. So that's the number should be sixty, not fifty-nine. And then this one. Oh, I know. This one, what does it say? He said he started at two o'clock and he worked for three hours. What time is it then? If you start at two o'clock and you do something for three hours, what time is it at the end? Two plus
หลังจากนั่งจิบกาแฟ เข้าครัวทำอาหารเที่ยงผัดกะเพรากุ้งกินเสร็จสรรพเรียบร้อยกันนี่ค่ะ เอาผ้าเข้าเครื่องซักเข้าเครื่องปั่นนะคะ เข้าเครื่องซักเข้าเครื่องปั่นเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋าค่ะ ลงกระเป๋าเดินทางไปแคนาดาพรุ่งนี้เช้าค่ะวันนี้ก็ขอเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวให้เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันที่แคนาดาด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ